วันนี้ทำอะไรครับ
วันนี้เราก็จะไป ทำงานนะครับทำงานที่พัทยาเขาเขียวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ซึ่งตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากนนทบุรีนะอยู่บนทางด่วนอยู่ตรงนี้เลย สถานีกลางบางซื่อ แบตเราเริ่มต้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยว ใช้ Google Map ดูเนี่ยใช้ระยะเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงกว่าๆ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโล เดี๋ยวจะมาดูว่าแบตเหลือเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ใน MG ZS EV คันเดิม รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรทุกของมาเต็มพิกัดเลย กล้องอะไรนู่นนี่นั่นเต็มท้ายรถเลย แล้วก็คนอีก สี่ คน ผู้ใหญ่อีก สี่ คน ตอนเนี้ยเขาคำนวณมาว่าเหลือประมาณร้อยกว่าโลกับแบต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวดูว่าถึงที่เขาเขียวแล้วแบตจะเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การใช้งานวันนี้ก็มีรถติดมีน่าจะมีซัดกันบ้างแหละ เพราะว่าทางตรงยาวๆนะครับ ก็กินไฟนิดนึง
เรื่องน้ำหนักรถอะ
น้ำหนักรถก็ตอนนี้ก็ท้ายรถเนี่ยคือ ของมาเต็มพิกัดแทบไม่เหลือช่องว่างแล้วนะครับ ทั้งอุปกรณ์ทั้งกล้องทั้งอะไรต่างๆ แล้วก็คนผู้ใหญ่อีกสี่คนนั่งเต็มพิกัดเลยวันนี้ ซึ่งรถก็หนักพอสมควร เราก็แอบเติมลมยางมาแข่งนิดนึงก็เป็น สองจุดเจ็ด บาร์ตอนนี้ก็เพื่อรับน้ำหนักด้วย เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรสนุกๆที่เขาเขียวมีเด็กๆน่ารัก มีนกเพนกวิน มีสัตว์อะไรน่ารัก แล้วก็รถเราใช้งานออกต่างจังหวัดเป็นยังไง เราจะชาร์จยังไง วันนี้เราอาจจะมี เที่ยวกลางคืนด้วย การจองปตท.ที่จองยากๆเป็นยังไงนะครับ ไฟฟรีหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไฟฟรีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งตอน ตอนถึงเขาเขียวแล้วกัน หรือถึงระหว่างทางเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราก็ขับมาได้สักพักหนึ่งก็ถึงทางออกตรงศรีราชาบางแสนแล้ว ตอนนี้ทางออกที่สิบนะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้ทางนะครับ เขาก็จะเผลอเลย
เฮ้ย
เผลอเลย เผลอเลย ก็ถูกแล้วนี่ อ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย ถ้าเลยไปก็จะไปกลับรถอีกไกลเลย นะครับ ซึ่งเราไม่เลยนะ เราเป็นคนดี เราไม่เผลอเลย ก็อีกนิดเดียวก็น่าถึงเขาเขียวแล้ว เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องแวะหาอะไรกินกันก่อน เพราะเมื่อกี้เราลืมแวะพัก ลืมแวะพักจุดพักรถนะ เราซิ่งไปหน่อย ก็เลยเลยมาเลย ก็เลยไม่เป็นไร เพราะว่ามีเฮีย เฮียมีเฮียหลับอยู่คนหนึ่งด้วย ก็ไม่อยากรบกวนเฮียเขากำลังสบาย ดูเฮียหน่อย นะ เฮียเขาหลับสบายก็เก็บแรงไว้ เดี๋ยวเขาต้องไปถ่ายละมุ่งละมั่งละมั้งถ่ายยงยีราฟ
สายทรงทรงสาว
สาวๆเด็กๆหลับสบาย รถไฟฟ้าเงียบ โอ้โห นึกว่านั่งอยู่บนเครื่องบิน นะก็ไม่อยากรบกวนเฮียเขาก็เลยไม่ได้แวะอะไรเลย เราก็จะ ออกศรีราชาแล้วก็เข้าเขาเขียวเราจะแวะข้างทางก่อนถึงเขาเขียวนิดหน่อยเท่านั้น
อัปเดตแบตหน่อย
ซึ่งตอนนี้ก็วิ่งมาแล้วร้อยกว่าโลก็ตอนนี้แบตก็หมดไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วจากตอนแรกเท่าไหร่นะ
เก้าสิบ
เก้าสิบไหม
เก้าสิบเอ็ด
ประมาณเก้าสิบกว่าๆนะครับก็ก็เป็นไปตามคาดเพราะเราขับมาร้อยยี่ร้อยร้อยยี่ร้อยสิบตลอดเลย นะครับไม่ได้ขับช้าประหยัดแบตแต่ประการใดขับทั่วไปนะครับใช้งานทั่วไป เรื่องน้ำหนักขนาดนี้ด้วยอย่างที่บอก ก็เดี๋ยวลองดูเพราะยังไงเราวันนี้เราก็ต้องค้างนี่อยู่แล้วเราก็ค่อยหาที่ชาร์จกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงตอนถึงเขาเขียวกันเลยแล้วกันเนาะโอเค คัดเลย
ครับ
นี่ไงได้แล้ว
โอเคครับตอนนี้ เราก็มาอยู่ที่ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ทีมงาน เอ็ม เอส ทุกคนครับทีมงาน วิดีโอตอนนี้ standby รอทีมงานรถบรรทุกที่กำลังจะมา
บรรทุก
เอ้ยรถทัวร์รถทัวร์
<laughs>
รถทัวร์ที่กำลังจะมาในอีกเร็วๆนี้นะฮะ ระหว่างนี้
เดินชิวก่อน
เราก็จะหาอะไร ลองท้องเล็กน้อย
รับประทาน
ชิวๆนิดนึงถ่ายรูปเล่นหน่อยเพราะว่าเรามาถึงกันเร็ว
เมื่อกี้ลองมาเยอะไหม
นิดนึง
เดี๋ยวรองเท้าผ้าใบกูอยู่ไหน อยู่ห้องประชุมแล้ว
เออ
เอาเหรอ
เออทำไมเราทำไมเราต้องขนของขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวค่อยขนเดี๋ยว อันนี้ก็
แม่งเข้ามุมแล้วเรียบร้อย
อากาศดีแดดไม่ค่อยมีฝนก็ยังไม่ตก ก็เหมือนเดิมก็ร้อนๆนิดๆแต่ก็โอเค ข้างหลังเป็นเสือนั่นน่ะเสือเดินอยู่
นี่นี่นี่
ข้างหน้าสิข้างหน้าเป็นเสือข้างหลังเป็นยีราฟม้าลาย
หน้าเสือข้างหลังเราเป็นยีราฟตอนนี้เรากำลัง รอ คนขับรถของเรานะครับที่ตอนนี้
ลงทาง
น่าจะหลงทางนะฮะแล้วก็ ไม่รู้ว่าระหว่างทาง เจออะไรหรือเปล่านะตอนนี้ขับรถค่อนข้าง หวาดเสียวน่าดูเลยกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้นี่เราแบบ เราแบบโอ้โหกำพระแน่นแล้วตอนจังหวะโค้งเงี้ย เราก็มาดูกันว่าระหว่างนี้เราก็ ถ่ายเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่คนขับรถอย่างเดียว พี่เทพนะรีบๆมานะพวกผมรออยู่ โอเค ตอนนี้เราอยู่บางแสนแล้วเรียบร้อย นี่บรรยากาศ ฟืบ
ไงทะเล
ทะเล
สวยงาม
ยามเย็นวันนี้
แดดกำลังดีแดดกำลังดีเลย
สวยงามนะครับนี่ และที่สำคัญเลยวันนี้ คนไม่ค่อยมีด้วย
ทำไมครับ
น่าสนใจมาก แต่ตอนนี้เรายังหาของกินกันอยู่
นี่เราสนใจร้านนี้อยู่
ว่าจะกินอะไรอุ้ย
คนเยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบุฟเฟ่
บุฟเฟ่ คนเยอะด้วย
หมูกระทะนี่บอกเลยว่า
มีอยู่ทุกจังหวัด
เหมาะเหมาะกับทะเลมากนะหมูกระทะเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมเหมาะกับทะเลหมูกระทะ
มันได้บรรยากาศชิวๆนะ เวลาแบบมาอะไรแบบมาทำอะไรชิวๆสักอย่างหนึ่งเนี่ยโหหมูกระทะจะเข้ามาในหัวเป็นอย่างแรก อ่าตอนนี้ก็
ไหมกินไหมเดี๋ยวมาดู
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เรา
ติดดาวไว้ก่อน
ติดดาวร้านติดมันไว้ก่อนนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนว่า เราจะไปกินอะไรกันต่อนี่ดูดูบรรยากาศดีกว่าดูบรรยากาศดีกว่า
ไม่ อ่าดูบรรยากาศ
บรรยากาศดีกว่า
ใช่ไหม
บรรยากาศอ่าบรรยากาศ โอเคสวยงามนะครับบรรยากาศ
บรรยากาศขาวไหมห้ามเล่นมุกนะครับ
โอเค บรรยากาศดีนะครับเมื่อกี้
บรรยากาศขาวมากเลยดาวไหมติดดาวไหมเมื่อกี้
ใช้ได้เลย อย่าติดไหม
ยังไม่ติด
ถามทีมงานเหรอติดดาวไหมครับเมื่อกี้
ติดดาวอ่ะห้าดาวเลยฮะ
ห้าดาวเหรอโอเค
มีเมียไหม
เมียวันนี้เมียไหมเอ้ยไม่ได้
<laughs> โอเคครับ ช็อตเมื่อกี้เราไม่ตัดนะครับเมื่อกี้เราเราใช้นะครับ
เฮ้ยไม่ใช้
ช็อตเมื่อกี้เราใช้นะ
คัดออก
อุ้ยแต่
งานอ่ะร้อนนะ
แต่ประเด็นคือ ตรงนี้มันมันเหมือนมันเสียบรรยากาศไปเยอะเลยนะเพราะว่ามันมันทำเป็นที่กั้นอ่ะมันไม่เหมือนทะเลทางลงเหมือนเมื่อก่อนซึ่งทางลงมันจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือตรงนู้นที่มันจะมีทางลง แอบเสียดายเล็กน้อยนะเพราะว่ามันดูห่างๆจากทะเลไปหน่อยอุ้ยคาเฟ่ร้านนี้ใช้ได้เลย
ต้นสีฟ้าต้นเขียวฟ้าเลยอันนี้
สวยเลยสวยเลย สวยเลย เนี่ย ถือว่าแบบ ได้ได้ feel ทะเลเลยร้านนี้ตอบโจทย์มากเลย ถ้าใครมานั่งชิวๆนี่ จ้าบเลยอ่ะ แต่ตอนนี้เรา ขอไปโฟกัสกับของกินก่อนเมื่อกี้ติดดาวร้านติดบานไปแล้วหมูกระทะ แล้วเดี๋ยวกินเสร็จ ทีมงานเราว่าจะไป ไปชิลกันที่ร้านร้านญี่ปุ่น อ่าที่เป็นคาเฟ่นะว่าจะไปหาอะไรชิลๆกันถ่ายรูปเล่นกันที่ร้านญี่ปุ่น เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถึงร้านของกินแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับตอนนี้
อิ่มนะ
เราก็ อิ่มกันเรียบร้อยแล้ว
อ่ะตาย
เพิ่งจะออกมาจากร้าน
ตรงนั้นมีแสงถ้วยห้าไหม
เพิ่งจะออกมาจากร้านติดมันนะเมื่อกี้เลย ราคาดีมากเลยนะ
รถรถ
สองร้อยสิบเก้าบาทแล้วก็ ของเยอะมาก แล้วตอนนี้เราก็อิ่มเลยอิ่มกันมาก
อย่าใช้คำว่าอิ่มเลย
รถรถ
อิ่มถึงขนาดที่ว่าเดินแบบ ไม่ค่อยจะไหวแล้ว แต่ว่าทีมงานของเราก็ยังไม่หยุดหย่อนแค่นี้นะครับ เราจะ ออกไปหาที่ ถ่ายรูปเล่นกันนะครับตอนณตอนเย็นใกล้ๆจะมืดอย่างนี้ น่าจะเป็นที่ ร้านที่มันเป็น ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยที่มันเป็นหน้าร้านแบบว่าให้ถ่ายรูปเล่นนะ เราจะไปแถวนั้นกันหน่อย
ไฟไฟสวยมากเลยอะ
ใช่ไฟสวยมากเลย ดูไฟไหมนี่ สวยมาก โอเค
ไฟไฟสวยอะ
โอ้ไฟสวยมาก
ตอนนี้เราจะ เราจะไม่รีบนะเราจะค่อยๆเดินเพราะว่า
อืด
เราค่อนข้างอืดกันทุกคนเลย
เราเอาทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็น
แบบว่าไม่ไหวแล้ว
โอเค
มันมืดแต่ตรงนี้มันไม่มีแสงเลย
แต่ตรงนี้นะตรงนี้นี่ ตรงนี้คือจุดจุดพักรถของเรานะครับ
เห็นไหมดูดิหน้ากับหน้านี้กับหน้าเมื่อกี้มันต่างกันเห็นไหม
ตรงนี้ เอ้ จุดพักรถของเรา
เดี๋ยวโอ้โหมันเก็บ
เสร็จแล้ว เรากำลังจะ นี่อะไรระหว่างนี้ก็เดินไปถ่ายรูปไปนะครับชิวๆ ตามสไตล์
รถรถ
ทีมงานนะ ตอนนี้ใช้กล้องอะไรอยู่อะใช้กล้องอะไรอยู่ตอนนี้
อันนี้เอ่อเอโซนี่โซนเอ้ยอะไรวะเอ่อฟูจิ
ฟูจิ
เอ็กซ์ เอ สาม
อ๋อ เอ สาม ใช้เลนส์เลยครับเนี่ย
เอ อาร์ ที ซี ห้าห้าหนึ่งจุดสี่ครับ manual
โอ้ย manual ด้วย
manual
ไม่ธรรมดานะเลน manual นี่ใช้ยากด้วย แต่ยิ่ง F น้อยๆกลางคืนอย่างนี้นี่โอกาสหลุดโฟกัสนี่ง่ายมากเลยนะ แต่เรา ชอบความท้าทายนะฮะเราจะใช้มันถ่ายรูป อีกร้านอีกไกลไหมเนี่ย <laughs> เดินไม่ไหวแล้วอิ่ม อีกไกลไหม อุ้ย ดึกๆนี่ บรรยากบรรยากาศริมทะเลนี่ใช้ได้นะเดี๋ยวเราจะพา ข้ามไปแป๊บหนึ่งนะฮะรอรถก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่รอรถก่อน เราจะข้ามไปดูทะเลที่มัน กำลังจะใกล้จะมืดแล้ว นะฮะ ว่า เป็นอย่างไรบ้าง แต่เหมือนแสงมันจะไม่ค่อยจะมีแล้วเท่าไหร่ มีแสงแบบลำไรลำไรจากเสาไฟฟ้าน่าจะพอ ให้เห็นอะไรได้บ้างอยู่อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามแล้ว ขอดูรถหน่อย โอเค โก้ ลุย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  มาแล้ว
ภาพนี้งาม
อ่ะแป๊บนึงนะ ขอถ่ายรูปแป๊บ
โอ้ยมุมนี้ยังสวย
ขอถ่ายรูปเล่นไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวให้เห็นบรรยากาศทะเล
สักทะเลสีดำ
สักเล็กน้อย ทะเลสีดำนะฮะนี่
ก็ไม่ดำเท่าไหร่
บรรยากาศรอบๆ
ทะเลสีดำ
พระอาทิตย์ ใกล้จะลับขอบฟ้ากันอีกนิดนึง
ไม่นาน
นะเป็นแสงเล็กน้อย ตอนนี้คนที่จะมาแบบ มานั่งเล่นที่ชายหาดตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างน้อยเลย ไม่เยอะไม่เยอะ ซึ่งซึ่งถ้าใครอยากจะมานะฮะตอนนี้มาได้เลยนะ เพราะว่าคนน้อยมากเหมาะการนั่งชิลนั่งเล่นมาก เอาตอนนี้เราเอาว่าตอนนี้ขอยืนถ่ายรูปเล่นสักพักนึงก่อน เดี๋ยวถ้าไปถึงจุดถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะมาให้เห็นทีว่าบรรยากาศตรงนั้นเป็นยังไงโอเค
ก็วันนี้กี่โมงแล้วสองทุ่มพอดีเลยเราก็เสร็จภารกิจทั้ง วันที่หนึ่งนะเสร็จภารกิจวันที่หนึ่งทั้งเขาเขียวทั้งชายหาดกินข้องกินข้าวเรียบร้อย วิ่งไปวิ่งมาก็ตอนนี้ก็แบตก็เหลืออยู่ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์มั้งน่าจะไม่ผิด ก็มาถึงที่ชาร์จตู้ของ อี แก หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลวัตต์นะ ก็เดี๋ยวมาจับเวลาดูแล้วกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็เสียเงินเท่าไหร่เพราะว่าคลิปนี้เราจะใช้แบบเสียเงินดูเราจะไม่ไปใช้ไฟฟรีเนาะ อันดับแรกเลยก็เปิดฝาก่อนดีกว่าเปิดฝา ชึบนี่ถ้าเป็น MG ZS ก็จะเปิดข้างหน้า เปิดจุกสองอันเพราะเราจะชาร์จไวชาร์จไวต้องใช้สองจุก แล้วก็หาแอปมันก่อนแอปของ อี แก Alexa แอปนี้ เอาหัวมาเสียบ ดูดูหัวโอ้โหมันเริ่ม สายมันเริ่ม จับสายให้ดีๆนิดนึง ได้ไม่ล้าง เสียบไป เสียบไป โอเค อ่า ล็อกอินก่อน ไม่ได้เข้านานอือฮึเราก็ใช้แอปเขาสแกนเนาะนี่ เราก็กดเริ่มชาร์จ เสียงก็จะวูบวับวูบวับนิดนึง เสร็จแล้วถ้าชาร์จได้แล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มมีไฟติด ไฟ ไฟเริ่มขึ้นแล้ว จะมีไฟวูบวับวูบวับข้างหน้า ก็เสร็จแล้วรอแอปนิดนึงแอปยังไม่ขึ้น เริ่มแล้ว เขาก็จะคำนวณเงินคำนวณเวลาให้ต้องรอสักพัก สักพักแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นอ่ะตอนนี้แบตเราเหลือยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ ตอนนี้ก็เริ่มดูดเงินเริ่มไฟเริ่มเข้าแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เราก็สามารถเปิดรถเปิดแอร์ โอเคก็ตอนนี้ก็มาดูที่หน้าจอเนาะแปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เวลาที่ชาร์จก็ประมาณสามสิบนาทีพอดีเลยเพราะเรามาประมาณตอนสองทุ่มนิดๆก็เกือบๆก็สามสิบนาทีอ่ะกลมๆก็จาก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ รถคำนวณว่าใช้วิ่งได้สองร้อยกว่าโลก็ ยังไงพรุ่งนี้ไปเขาเขียวอีกรอบนึงกลับกรุงเทพก็น่าจะสบายๆแล้ว ก็เราก็ชาร์จกันแค่นี้พอเนาะเราไม่คงไม่ชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เราก็ได้กลับที่พักพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ก็ลุยงานวันที่สองแล้วค่อยกลับกรุงเทพกันตอนมืดๆเย็นๆนะครับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้กันแล้วก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คราวหน้า นะครับแล้วก็พบกันใหม่ว่าคราวหน้าจะมีอะไรก็รอติดตามกันนะครับวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้ครับบ๊ายบาย